สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง PRAEWA Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Brain Out กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่าน 42 เพิ่งเปิดเข้ามาแล้วเล่นไปก่อนขอโทษนะคะ เลยมาเริ่มตั้งแต่ 42 เลย พระเจ้าช่วยหลับนานเกินไปแล้ว รีบเรียกโซโซให้ตื่นเร็ว หมานี่คือโซโซ มีคอนแมลงวัน หมา แล้วก็นาฬิกา โซโซ ถ้ามันทำอะไรไม่ได้แล้วจะเอามาทำไม มีประตู อ้าว เปิดประตูไม่ได้ขอยืมทิป ลากไปที่ประตูจับประตูให้แม่เข้ามา ลากไปที่ประตูจับประตู ยังไงอะ ลากไปที่ประตู แล้วจับประตู อ้าว เนี่ยเหรอ อ๋อ นี่ไง ต้องปัดลง คุณแม่เข้ามาปลุกโซโซแล้ว ปิด เท่ากับ115 4เท่ากับ3,215 ถ้างั้น5เท่ากับอะไร 5ก็ต้องเท่ากับ1สิ จะย้อนมาทำไม ถ้า1เท่ากับ5 5ก็ต้องเท่ากับ1อ่ะ แก้วน้ำอันไหนจะเต็มก่อนกัน ไม่ใช่1ไม่ใช่2 3 4 5 6 7เฮ้ย เฮ้ย แก้วน้ำออกมาได้ไง ถ้างั้นก็4ดิ อ๋อ ถูกด้วย ด่านถัดไป
嗯，
อ้าว
救谁呢？
แง่อยากโฆษณาบ่อยส
两个都救吧。娃娃还小，要多吃点鸡蛋、牛奶。
ิ อยากโฆษณาบ่อย
嗯，这个培养舞蹈，
ปิดนะ
这个。
เคลื่อนย้ายไม้ขีด1แท่ง ได้ตัวเลขสูงสุดเป็น ฮะ ถ้างั้นก็ต้องเป็น965สิ965 เออ ใช่965ไม่เลวเลยจอมฮา ขอข้อง่ายๆหน่อย ทำให้ สมการเท่ากัน เอ๊ะเอ้ย เฮ้ย ถอดได้ งั้นก็เท่ากับ2ใช่ด้วย2ฮ่าฮ่าฉันบอกแล้วเด็กประถมยังทำได้เลย
จากโสมอเมริกา และสมุนไพรเทียผีเฟงโต ยาเทียผีเฟงโตจิน มีสรรพคุณบรรเทาอาการอ่อนเพลีย ชุ่มคอ
ทอมจะทำให้เธอสนใจได้อย่างไงนะ ก็นี่สิ ไปแล้ว เอ๊ะโอ เอ๊ะโอทำไม เล่นเกม ตามหาเอเลี่ยน แงะ เอเลี่ยนถูกยานบินเอาตัวไปแล้ว ด้านล่างมีมันฝรั่งทอดอยู่กี่ถุง แมคโดนัลด์ด้วยนะ เออ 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 มีเท่านี้เหรอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ถุง <laughs> เขาเรียก10ถ้วยไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่10ถุง เอ้ย เลย Happy Birthday พี่จือตั้งแต่เมื่อวันที่ 26 กันยา บางสิ่งที่มองเห็นอาจจะไม่ใช่ความจริงเสมอนะ ต้องตั้งใจหาโอ้โห ตามหาแพนด้ามองตั้งแต่ดาวพฤหัสก็เจอแล้ว นี่ไง เจ้าจอมซนตัวน้อย โลกย้ำคิดย้ำทำทนไม่ไหวแล้ว อะไรคือโลกย้ำคิดย้ำทัน ทนไม่ไหวแล้ว อ๋อ นี่ไง เอามือถูสิ รออะไร มือถู เอาถูไม่ได้ เอ้า อะไรวะ โอเค ในที่สุดก็สะอาดแล้ว กดภาพส้ม3ครั้ง จากนั้นค่อยกดภาพเขียวอย่างรวดเร็ว5ครั้ง 1 2 3 4 5อะ 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5 อะไรแม่ ด่านที่55ทำฝันให้เป็นจริงได้อย่างไร มีตะเกียงอลาดินด้วย ท่องเที่ยวรอบโลก มีกระท่อมหนึ่งแห่งทะเลริมทะเลสาบ แตกฉานทุกภาษา เฮ้ย เมื่อกี้เห็นนะ ว่าตอนแรกก่อนที่อาจินนี่ออกมาไอสมุดตรงเนี้ย เฮ้ย สมุดตรงเนี้ยเมื่อกี้มันแบบสีเทาแล้วทำไมมัน เมื่อกี้มันสีขาวแล้วทำไมมันสีเทาอ่ะ กดไปก็ถูกด้วย ความรู้คือพลัง ขอเอาด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายละกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตอนที่เดี๋ยวกลับมาจากโรงเรียนเดี๋ยวมาเล่นต่อ รูปทรงไหนมีขอบมากที่สุด ดูยังไงก็ไม่ใช่วงกลมแน่นอน วงกลมเนี่ยนะ รู้แล้วไอเกมเบนเอาคือต้องใช้สมองน้อยๆไม่ใช่ใช้สมองมาก ทรงกลมมีขอบไร้สิ้นสุดหรือว่าทรงกลมไม่มีขอบ ปัญหานี้แหละ พอแล้วเอาเท่านี้แหละ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย